การรับลูกบาสเกตบอล การรับลูกบาสเกตบอลที่ดีนั้น ต้องสามารถรับลูกที่ลอยมาได้ ทุกจังหวะ และทุกทิศทาง การรับลูกสองมือระดับอก 1. ให้ยกมือทั้งสองขึ้นระดับอก กางนิ้วมือออก นิ้วหัวมือหันเข้าหากัน นิ้วห่างกันพอประมาณ 2. ยื่นแขนออกไปรับลูก ข้อศอกงอ เมื่อลูกบาสเกตบอลกระทบมือ รีบดึงแขนผ่อนแรงเข้าหาอก การรับลูกกระดอน 1. ให้ย่อลำตัวโน้มไปข้างหน้า หอเข่าเล็กน้อย พร้อมเหยียดแขนทั้งสองออกไปข้างหน้า 2. เมื่อลูกบาสเกตบอลกระทบมือ รีบดึงแขนผ่อนลูกเข้าหาอกโดยเร็ว เพื่อป้องกันการแย่งลูกจากฝ่ายตรงข้าม หลักการรับลูกที่ดี 1. ยื่นมือออกไปรับทุกครั้ง 2. ใช้ปลายนิ้วด้านในสัมผัสลูกก่อนเพื่อลดแรงปะทะ 3. ผ่อนความแรงของลูกที่ส่งมาโดยงอแขนเข้าหาลำตัวเมื่อลูกบอลสัมผัสมือ 4. ครอบครองลูกบอลให้ดีพร้อมที่จะเล่นลูกต่อไป ฝึกการส่งรับ ลูกบาสเกตบอล 1. จับคู่ส่งรับด้วยการส่งลูกสองมือระดับอก 2. จับคู่ส่งรับด้วยการส่งลูกกระดอน 3. จับคู่ส่งรับเคลื่อนที่ไปกลับ ด้วยการส่งลูกสองมือระดับอก 4. จับคู่ส่งรับเคลื่อนที่ไปกลับ ด้วยการส่งลูกกระดอน